โอ้ทำไมหน้าจอมันสว่างมากเลยวะ
มันก็เรื่องของมัน
โอ้สว่างมากเลย
<laughs> วันนี้ฝนตกครับ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น เป็นเรื่องจริงหมดครับ นี่คือน้องสมาชิกใหม่ครับ ชื่อว่าซูซู ส่วนอีกตัวไม่รู้นะว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย เพราะว่า เออ มันก็ตามนั่นแหละ สาเหตุที่เราต้องดูตัวผู้ตัวเมียเนี่ยก็เพราะว่า แบบ คือ เราจะได้แยกชื่อออกว่ามันเป็นผู้ชายผู้หญิงไงบ้างเนี่ยเรียกชื่อถูกไม่ใช่เรียกชื่อออกบ้าดิ อืม รักบุญนะเนี้ยรักบุญ นี่ซูซูตัวนี้ยังไม่ทราบชื่อ เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อันนี้เวปเปอร์ อันนี้จอนไอ้จอนไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะจอน
จองแล้วจอน
จอน ถึงแม้มันจะเป็นผู้หญิงก็ตามแต่ขอเรียกชื่อว่าจอนแล้วกัน จอนจัดไง โอเคสวัสดีฮะสวัสดีครับลูกพ่อฮะลูกพ่ออดโอเค ตอนนี้ข้างนอก ลมแรงมาก ระวังนะไอ้จอน จอนจัด ลมแรงมากเลย ตอนนี้ อุ๊ย รู้สึกว่ามันจะมีฝนตกลงมาแล้ว ตอนนี้ อ่าไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว แม่แม่เออไปทำงานลูกแม่หมายถึงว่าแม่เฉาก๊วยนะ ไปทำงาน
ทำงานที่ไหน
ทำงานที่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปก่อนนะ
เอาเร็วๆกินข้าวเดี๋ยวคุณยายเอาข้าวให้กิน
ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ เดี๋ยว เออ โอเค คือวันนี้ฝนตกไง แล้วก็ฟ้าแบบฟ้าก็ร้องหรือไม่ก็ผ่าเลยหรือไม่ก็ฟ้าแลบ นั่นแหละ